พอพอมาอยู่นี่ตั้งแต่ปีใดได้เป็นหนุ่มบ่จั่งใด
บ่
พอพอมาไส
มามาออกจากบ้านโน้น
บ้านโน้นมานี่
มามาเอาเมียอยู่นี่
เมียอยู่บ้านห้อง
เออ
แต่อายุจักปีครับแต่ตอน
เก้าสิบสอง
ตอนเนี้ย
เออ
ป๊อด <laughs> แข็งแรงเด้อ โอ้ก็สอบวันนี้ตอนมาเอาเมียนี่อายุจักปีตอนพอมาเอาเมียตอนมาเอาเมียอายุจักปี
ยี่ ยี่สิบปียี่สิบห้าปีนี่ละ
มามาอยู่นี่เลยบ่มาอยู่มาอยู่พี่เลย
เออมาอยู่นี่เลย
อยู่บ้านหอง อืมมาอยู่บ้านหองโอ้มาหลายปีเนาะ
เออ
ยี่สิบห้าปีแล้วก็ตอนนี้เก้าสิบสอง
เออ
อ๋อ ตอนมาอยู่บ้านหองตอนมาเอาเมียนี่บ้านบ้านหลายหลังคาเรือนบ่ตอนพอมาเอาเมียนี่
บ่
มีจักหลังคาประมาณ
ประมาณที่สิบอยู่ดอก
สิบอยู่เนาะตะกี้เออ
เนี่ย
แต่ว่าบ้านบ้านทมนี่ตั้งก่อนบ้านห้อง
ก้อนบ้านห้องนี้
บ้านห้องมาหลังบ้านทม
ก็ ติดบ้านโน้นมาเลยละบ้านทมน่ะ
อืมบ้านแดงใหญ่มาบ้านโน้น
มาบ้านโน้นน่ะ
มาบ้านทม
มาบ้านทม
ตอนยังมาบ้านห้อง
มาบ้านห้อง
อ๋อครับแล้วแล้วหนองสองห้องนี่มันมันมีแต่แต่โดนแล้วบ่หนองมันเนี่ย
ใจก็
หนองหนองสองห้องนี่มันมีแต่แต่แต่โดนไหม
มาแต่เดิมเลย
คือคือเอิ้นสองห้องมันเป็นสองห้องติ
เออ
คือคือยังเอิ้นสองห้อง หนองเนี่ย
จากแล้วเพิ่นทางจ้างมาบ้านสองห้องอย่างนี้
ตัวตัวตัวหนองนี่มีอยู่แต่ใด
ฮะ
ตัวหนองนี่มีอยู่แต่ใดวะหนองน่ะ
น้องอ่ะ
ครับ
ทั้งทั้งยาวสิบหกไร่วะ
หนองหนองนี่คนขุดบ่มันเกิดขึ้นเอง
โอ้ยมันมาอีกเด้อ
มาเองเดี๋ยวมันเป็นเอาเอาน้ำเก่าเนาะ
เออจะเก่าเลย
บ้านหวายนี่กับบ้านหองนี่อันใดก่อนกันบ้านหวายกับบ้านหอง
โอ้ยบ้านไหวก็ตั้งวังไหนเด้อเนาะ
อืม
บ้านห้องมันโถมันจะตั้งแต่โดนเลยล่ะ ออกจากบ้านโถมันจะคอยมาบ้านห้องโทษที่มาตั้งบ้านไหวอีกมันน้อยๆเหลือ
โอ้ห่างกันอยู่
เออ
ห่างกันหลายปีอยู่
บ้านหนองเหี้ยมันคือกันแล้วมีแต่บ้านใหม่ๆหมดล่ะ
บ้านหมากบ้านน้อยนี่บ้านไม่หมด
บ้านใหม่หมด เป็นเป็นป่าเบิดนี่เนี่ยแถวนู้นน่ะ
บ่
เออ
อืม
ป่าจิกป่าหังชัว
ปลาจิกปลาปลาจิกปลาหัง
เออ
อ๋อ
เป็นป่า นี่ก็มาจับเอาไม้ดอกหน่อยๆเนี่ยนะมูเนี่ย
ครับ
สงครามอินโดจีนนั่นก็เขาก็หลุมพ่ออันเดี
สงครามอินโดจีนเขาเขาก้นหลุมเพาะ
เออ ก็หลุมพ่อน้ำบ้านนี่แล้ว
บ้านเขาก็มีดิ
มี
อ๋อถือถือหางเหล็กนี่คือคือคือไก่อยู่ถือหางเหล็กน้ำตัวนี่
เออ
อ่า
ได้คนอยู่คือกัน
อ๋อ
หลวงพ่อเนี่ย บ้านนี่ก็มีเครื่องบินก็มาตกพี่เด้บ้านเป้าผุนเด้
อืม
เครื่องบินน่ะ
อืม
ไล่ออกมาได้แก่ไถไปเที่ยวไปนี่ไปแล้วก็ไปตกอยู่บ้านเป้าว่ะ
ครับอื ที่ตะกี้สมัยเก่ามีศาลศาลตะปูบ่
มี
มีติ
เออ
ตั้งอยู่ทางไหนบ่ตั้งอยู่ไหนตะกี้ตั้งตะกี้
จ้ะ สันตะปัว
ครับตั้งอยู่หม้องใด
อยู่วัดนี่แล้ว
อยู่วัดเลยแม่นบ่
เออ
อ๋อมาจั่งใดคือได้พ้อพ้อแม่
ก็จะพ้อกันนะ
ครับ
อ้าวที่กี้กับ โปปีสีซ้อเนี่ยแล้ว
อ๋อ
โปปีสีซ้อเนี่ยเป็นคณะบักใหญ่เลยดิ
อ้าวพ่อพ่อเป็นหยังเป็นนักดนตรีติ
เออ
พ่อพ่อเป็นหยัง
โปปีก็ได้สีซ้อก็ได้
พ่อนี่
เออ
อ๋อเป็นเป่าปี่สีซอ
เออ
เป็นเป็นวงมาติ
เออ
เป็นวงใหญ่ติเป็นวง
เออเป็นวงใหญ่เลย
ของของบ้านใดของบ้านของโน้น
เออ
อืม
เป็นวงใหญ่อยู่บ้านโน้นนี่แล้ว
เป่าเป่าปี่
ปี
สีซอ
สีซ้อ
พ่อใหญ่นี่น่ะ
เออ
อ๋อแล้วมาพ้อแม่อยู่นี่
เออ มาพ้อกันอยู่นี่
เอ่อมามาเล่นพี่บ่เขาเคยรู้จักกัน
ไปทั่วว่า
อ๋อ
แถวนี้เบิดแล้ว
อ๋อ
รับงานเบิดนะ
อ๋อ
งานหนึ่งรับเจ็ดบาทเด้
เจ็ดบาทอ๋อ
คน คน
ค่าจ้างเนี่ย
ค่าจ้างนี่
เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
อืม
เจ็ดคนพวกนี้แหละที่ได้คนละบาทวะ
ถือคนละบาทเนาะอ่า
เออ
อืม
พอปีสีซ้อได้เบิด
อืม
มาจากหนองตะเกียเด้ครูบา
น้องได้ก็
หนองตะเกีย
น้องจอกเตี้ย
อืม
จอกเตี้ยเนี่ย
เออ
จอกเตี้ยให้โศกเนี่ย
เออ
เป็นเป็นครูบาเขา
เออเป็นครูบาใหญ่ตัวน่ะ
ผู้สอนอ๋อน้องมันน้องจอกเตี้ย
เออ
อ๋อ แล้วก็พอมาเล่นเนี่ยมาพ่อแม่อยู่นี่หรือพ่ออยู่ไส
พ่ออยู่นี่เด้อ
เราไปเบิ่ง
มางั้นให้ดีบาดอ่ะ
ฮะ
มางั้นให้ดีค่อยพ้อกันนี้
พ่อแม่พ่อทำแม่เนี่ย
เออ
เออ
เขาก็มางั้นให้ดีบ่ล่ะสมัยก่อนน่ะ
ครับ
มาเด็กผู้พ่อเนี่ยก็ มาหาเรียนหมดทีบดิ
อืม
พวกงั้นให้ดีมาเรียนกันหมดทีบดิ
เล่นพวกไฮโลให้ยังบ่
บ่
อืม
บ่มีดอกไฮโลให้แข่งน่ะ
อ๋อ วันนี้ก็เลยมามาพ้อไอ้แม่อยู่นี่
เนี่ย
วันนี้ก็เลยมักเลย
ก็บ่มักแท้ดอก แต่ว่าบ่ ก็คิดมากอยู่ล่ะแต่ว่าบ่คิดว่าจะได้เขานะ
เออ
เพราะว่าโตมันคนทุกข์จังหวัดแหละเนาะ
อ๋อถ้าแม่เนี่ยรวยกว่าเขา
เออเขาเจ้าก็รวยเนาะ
อืม
เป็นคนดังที่เขาเรารวยเลย
บ่
เออ
อืม
บ่ได้ดอกเพราะว่าบ่ได้เขาดอก
อืม
ผู้พ่อผู้เมียว่าหาเขามีให้มีนาเนี่ยใครแน่ล่ะพะนะ
อืม
ก็เลยมาคุยกันนั่นดอก
อืม
เขาก็หูหันหลังนั่นล่ะเขาบ่ได้หันหน้าใส่ดอก เอาบ่มักก็แล้วไปซั่นดอก
เออ
เอาไปเอามาเขาบ่มักโตท่าน
เออ
เขาบ่ให้มาหาฉันเด้
เออ
อืม
อ๋อ
ราคาห้าร้อย
ค่าค่าแต่งเนี่ย
เออ
ค่า
ค่าแต่งน่ะ
ห้าร้อย
เออ
แม่เลาชื่อหยังครับพ่อ
ชื่อยิ้ม
สิแม่ยิ้มบ่อ๋อเลาเลาเสียแล้วเนาะ
เออ โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว
ติอ๋อมาจีบแม่ก็แม่เป็นคนรวย
เออแม่
แต่เราเราทุกข์
แม่เขามันซุ้มเขาคนรวย
อืม
ตัวมันคนทุกข์
เออ
เพิ่นก็บ่อยากให้เอาหรอก
ครับ
ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้
บ่มักปานใด
เฮ้
เออพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่บ่อยากให้เอา
เออ
บัดนี้ผู้สาวมัก
ผู้เฒ่ามาผู้อยู่เท่าแล้ว
<laughs> ก็เลยเฒ่าปานนี้ล่ะติ
เนี่ยบ้านนี้ก็
เออ
สูมักกันที่สิได้บ่เนี่ยพ่อเฒ่าอ่ะ
เออ
โอ้ยก็ว่ามักว่าเฒ่าแล้วพ่อก็ว่าเฒ่าแล้วมักก็สูมาหากันทั้งตัวเฒ่าแล้ว
โอ้ดีเนาะ
นี่ได้ได้มา
พ่อเลาก็ดีเนาะพ่อเลาก็ดีเนาะบ่บังคับเนาะเออ
เออ บ้านนี้ก็บ้านนี้ก็เพิ่นก็นัดกันดีแล้วพ่อกับแม่น่ะ
อืม
ไปคุยกันน่ะไปคุยกันอยู่บ้านพุ่นนี้
อืม
เพิ่นก็ว่าเสียวห้าร้อย
อืม
ขอขอเพิ่นสี่ร้อย
อืมค่าดอง
เออ
อืม
ขอสี่ร้อย
เพิ่นให้บ่ล่ะ
บ่แล้ว
ห้าร้อยยืนกินกันห้าร้อยคือเก่า
เออห้าร้อยคือเขา
ก็ได้หามาให้เขาตั่ว
เออห้าร้อยเขาท่านเนี่ย
โอ้ต่อต่อบ่ได้เนาะ
เออเพราะว่าลูกสาวเพิ่นมักโตเด้บ้านเนี่ย
เออเออถ้าแม่ยิ้มนี่เนาะถ้าแม่ยิ้มเนี่ย
เออ เออ
เออเออมักศิลปินมักซุมอั่นเป่าปี่
ขี่ล้อไปเถอะเออ
ที่ซ้อเนี่ยอาตั้งแล้วก็มาอยู่กับแม่เลย
เออ
มามาจากบ้านโนนมาอยู่กับแม่เลย
มาอยู่นี่เลย
มาเฮ็ดนาหยังอยู่นี่เลย
เออ
อ๋อ
เพิ่นนั่นบ่ทันอะไรหนีเราว่าตัวเป็นคนขี้คร้าน <laughs> จะว่าคร้านบ่คร้านแล้วเนาะเพิ่นว่าถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ดงานนั่นแหล้วงานเนี่ยคนไปปบปีสีซออยู่หลายบ้านพุ่นน่ะ <laughs> เขามาจ้างก็ไป
เจ็ดบาทติค่าจ้างค่าจ้างเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
คนเจ็ดคน
เจ็ดคน
<laughs>
บ่ได้คนละบาทจ้อยไหม
เขาหักค่า
เออ
ดนตรีค่าหยังเนาะ
เออไปฮอดพูดแล้วแถวพยัคฆ์ไปเบิดนี่อ่ะ
แต่กี้เราใช้รถใช้เกวียนหรือใช้ย่างเอา
ย่างแล้ว
ย่างเนาะ
เออมีแต่ย่างกับย่างแล้ว
มีหยังแหน่มีมีซอมี
ปี
ปี่มีกลองบ่
เออ
มีกลอง
เออมีกองมีชิงมีสับไปมีชิงสับไปเบิดน้ำกันแล้ว
อ๋อ อ๋อเฮ็ดชิ้น
เออ
ตะกี้ได้ได้รำได้ร้องบ่หรือหรือเล่นดนตรีซื่อๆอ๋อเป็นเครื่องกลองว่ามโหรีนี่เนาะ
เล่นดนตรีที่ เออ
เจ็ดบาทก็หลายบาทแต่กี้เงินเจ็ดบาทสมัยเก่ามันหลายอยู่เนาะ
โอ้ หลายบาทแล้ว
เจ็ดพันตอนได้เมียแล้วก็ก็ยังเป่าเป่าปี่อยู่ตอนได้เมียแล้วเนี่ย
ว้ายเสาวังใดนี่ล่ะ
อ๋อคือว่าตอนมีเมียมีลูกนี่ยังเล่นดนตรีอยู่
เออ
อ๋อ พ่อเฒ่านี่ว่าเราบ่เฮ็ดงาน
เออ ว่าเขาบ่เห็นงานนั่นนี่
ศิลปินน่ะ
เออไปเตี้ยไป เขาปีที่ซ้อนกันแล้ว กันว่าไปเขาวันไม่ช่างกันแล้ว แต่ว่าครูบาที่รับอยู่ว่าโน้นผู้นี้
บ้านโนน
เออ
คนจอกเตี้ยบ่คือคนไส
ก็จะเกีย
แต่อยู่บ้านโนน
บ่ แกมาเป็นครูบาสอนอยู่หัน
อยู่บ้านโนน
เออ
อืม อืม
โอ้โทษที่เป็นนี่ว่ามันสิตายพุ่นแล้ว
อืมเป่าปี่กับสีซอเนี่ย
เออเขาปีสุดที่รวบรวมได้สุดที่หาได้นี่โอ้ย บ้านนี้ก็ พวกกระป๋องบ้านน้องเงี้ยเนี่ย มาหัดน้ำคน
อืม
มาเฮียนน้ำคน
อืม
บ้านนี้ก็ ทั้งนั้นเนี่ย ตายตายเบิดแล้วก็บ้านนี้ก็เลยกระป๋องเอาเขามาอยู่พี่น้ำนี่
อืม
มาเป่าปีอยู่พี่เห็นนี่ว่าเถิงที่ซอเถิงเป่าปีเนี่ย
อืม ได้เมียแล้วก็ยังยังเล่นอยู่เนาะยังเล่นดนตรีอืม
อืม จนจนว่าลูกใหญ่แล้วเนาะ
เจ้
เออ
อ๋อผม
โอ้ยมันมวนทีดีมันมันบ่ตีกันเป็นสมัยเก่าอ่ะ
ครับอืมเล่นยามแลงใส่ใส่ไฟใส่ไฟตะบองบ่เล่นใส่หยังเล่นยามเว็น ตอนไปแสดงนะแสดงยามเว็นหรือยามคืน
กระบอง
กระบองติ
เออ
อืม
หมอลำก่อนก็ลำกระบองคือเก่า
อืม ย่างไปติล่ะบ่ย่างไปติ
ย่างจะย่างอย่างเดียวอ่ะ
อืม
โอ้ยมันมวนทีดีมันมันบ่ตีกันเป็นสมัยเก่าอ่ะ
ครับอืม